สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มแพะครับเดชาฟาร์ม บ้านเอราวัณครับตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย ก็เยี่ยมชมฟาร์มแพะ อีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่เคยมา ถ่ายก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็วันนี้ก็จะมา เก็บข้อมูล นะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกที่จะเลี้ยงแพะนะครับ แพะ สายพันธุ์บอ วันนี้มาเยี่ยมชมนะครับขอคำแนะนำเรื่องของการเลี้ยงแพะ วิธีการจัดการครับ นี่ครับ แพะสายพันธุ์ดี สอบถามเรื่องของการเลี้ยงแพะครับ คอกแพะเดชาฟาร์มครับ การเริ่มต้นสำหรับการทำโรงเรือนนะครับกับการเลี้ยงแพะ ข้อมูลการเลี้ยงแพะเบื้องต้นนะครับ ฟาร์มแพะที่ ดูเรื่องของการทำโรงเรือน การขยายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับการคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ส่วนของการเตรียมสถานที่แปลงหญ้า ในการเลี้ยงแพะนะครับแต่ละแปลงแต่ละพื้นที่ สภาพอากาศโดยรวมของการเลี้ยงแพะ นะครับ การ ต้อนรับสภาพฤดูการเปลี่ยนแปลง นะครับสภาพอากาศที่จะเกิดปัญหากับแพะ วันนี้มาเก็บข้อมูลจากพี่ เดชานะครับ เดชาฟาร์ม นี่ครับ อันนี้สายพันธุ์อะไรครับพี่เดชา
อย่างนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
เป็นแองโกไหม
น่าจะแองโกนะตัว
แองโกผสมอะไรไม่รู้นี่ ตัวนี้ เป็นบอไหม
บอผสมไอ้
ชาแนน
ชาแนนครับ
อันนี้ลูกเขาไหม
ลูกเขาครับลูกเขา
อันนี้แสดงว่าเพิ่งออกมานะ
ครับ2 เดือน
2 เดือน ครับมาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับเดชาฟาร์ม บ้าน
เอราวัณหมู่ที่10
ครับสวัสดีครับพี่เดชาครับ
ครับสวัสดีครับ
ฟาร์มแพะเดชาฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านเอราวัณหมู่ที่10
ตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณ
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยครับ
นะครับ พี่เดชาไม่ได้พักที่ฟาร์มเรา
ครับผมมีบ้านอยู่หลังหนึ่งตอนนี้เป็นบ้านพ่อ
บ้านพ่อ
ครับ
ตรงนี้สถานที่ตรงนี้เป็นป่ายางเนาะ
ครับผม
ป่ายางนี่มียางอยู่เยอะไหม
อยู่ประมาณ400-500 ต้นนี่แหละครับ
เราได้กรีดไหมกรีดได้ยัง
ให้กรีดครับให้คนเขามากรีด
ให้ลูกน้องกรีดให้
ครับผม
นะครับสถานที่ตรงนี้ก็มีพี่เดชาทำอะไรบ้างนะทำฟาร์ม
ทำฟาร์มแล้วก็
หมู
ฟาร์มหมูและฟาร์มแพะแล้วก็มีไม้ ผล
ไม้อะไรบ้างนี่
<coughs> มี พวกสะเดา
ไม้สัก
มีไม้สักป่าไม้สักอะไร
มี สวนผสมผสานด้วย
ครับผม
มีส้มโอมีอะไรนี่มีเงาะ
มี ลำไยมีมะปราง
มีลำไย มะปราง
มะขาม
ก็เมื่อก่อนก็ปลูก
แต่ก่อนปลูกมะขาม
มะขามหวานด้วยเนาะ
ครับ
มะขามหวานอันนี้อะไรนี่
ตัวนี้จะเป็นมะปรางกับลำไยครับ
มะปรางลำไย
มะปรางหวาน
ก็พื้นที่ตรงนี้ เยอะขนาดไหนครับกี่ไร่ครับพี่เดชา
ประมาณ 20 21 22 ไร่
22 ไร่เนาะ พี่เดชาทำ อาชีพมาก่อนหน้านี้คืออาชีพอะไรนะ
ผมเป็นพนักงานบริษัทที่ระยอง
ที่ระยอง
ครับ
เมื่อกี่ปีที่แล้ว
20 ปีที่แล้ว
20 ปีที่แล้วเป็นหนุ่มบริษัททำลง
20 ระบบไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้าอยู่
ครับผม
เป็นไฟฟ้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง
ไฟฟ้าโรงงานครับไฟฟ้า
ไฟฟ้าโรงงาน
ครับ
เราเป็นช่างดูแล
ครับผม
ระบบของไฟฟ้าต่างๆ
ครับในโรงงานครับ
ตอนนั้นเงินเดือนสูงไหมช่วงนั้น
เงินเดือนก็อยู่ประมาณ ผมออกมารวมโอรวมอะไรก็ตกประมาณ30,000 กว่าได้ครับ
30,000 กว่าเราออกมา ประกอบอาชีพที่บ้านเราเนี่ยเมื่อกี่ปีที่แล้ว
ครับ ประมาณ10 ปีที่แล้วครับ
10 ปีที่แล้วเองเหรอ
ครับ
ไม่นานมานี่นะ
ไม่นานนะ
ครอบครัวก็อยู่ที่นี่
ครับอยู่ที่นี่ครับ
เราตอนแรกพี่เดชามาทำที่นี่เราได้ทำงานไฟฟ้าไหม
ตอนแรกผมจะไม่ทำผมจะมาเลี้ยงหมูแล้วก็ทำสวนพอดีพรรคพวกให้ไปช่วยทำผมก็ ยาวเลยเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่
ช่วยทำหมายถึงว่าช่วยทำไฟฟ้านี่นะ
ครับงานรับเหมาพวกก่อสร้างพวก
รับเหมาแบบไหน รับเหมาแบบไหนโรงงาน
อาคารครับอาคาร
อาคารราชการอะไรต่างๆ
ครับครับพวกส่วนมาก
โกดัง
ครับพวกโรงเรียนพวกวิทยาลัยเทคนิคพวกอะไรเนี่ยงานอาคารเรียนเขา
หมายถึงว่าเรารับเหมางานใหญ่เลย
ครับ
งานเล็กเราไม่ได้รับ
ก็รับครับตามบ้านก็รับก็พรรคพวกกันมา
ไฟฟ้า ทั่วไปเนี่ยนะ
ทั่วไปฮะทั้ง control ทั้ง ทุกอย่างครับระบบน้ำประปาผมก็ทำระบบไฟฟ้าครับผม
ประปาด้วย ไฟฟ้าประปา
โซลาร์เซลล์พวกอะไรผมก็ทำ
โซลาร์เซลล์ด้วยเหรอ
ครับผม
โซลาร์เซลล์นี่ทำยากไหมพี่เดชา
ก็ไม่ยากครับเดี๋ยวนี้ง่ายเดี๋ยวนี้ใครเขาซื้อไปทำเองได้หมดแล้วเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนก็ยังอาศัยช่างอยู่
ครับเพราะเดี๋ยว
แต่ตอนนี้ก็ ตัวใครตัวมันได้แล้ว
ได้ครับมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก
มันมีอะไรบ้างไอ้โซลาร์เซลล์นี่
ก็มีแผงแล้วก็มีพวกปั๊มน้ำถ้าเราใช้ระบบสูบน้ำนะก็แค่นั้นก็ ใช้ได้แล้ว
ติดตั้งเองก็ได้แล้วติดตั้งง่าย
ครับติดตั้งเองติดตั้งง่าย
จากนั้นพี่เดชาหันมาศึกษาเรื่องของการเลี้ยงหมู
หมูนี่ครอบครัวผมเลี้ยงมาตั้งแต่
อ๋อเลี้ยงมานานแล้ว
นานแล้วครับ ครับแต่พอดีพ่อเขาอายุมากเขาก็
อยากจะถ่ายทอดให้ลูกชาย
คือเขาจะเลิกกิจการผมก็เข้ามา
ก็เราก็จำเป็นต้องสานต่อเพราะว่าเรามีสถานที่อยู่แล้ว
รับจ้าง ครับผม ครับ
มีโรงเรือนอยู่แล้ว
โรงเรียนเก่ามีอยู่แล้วครับ
พี่เดชาทำหมูตอนนั้นมา เลี้ยงมาทั้งหมดช่วงที่รับการส่งต่อมานี่กี่ปี
ก็อยู่ประมาณ6 ปีได้ครับ6 ปี
6 ปีเนาะ5-6 ปีได้เนาะแล้วทีนี้เป็นยังไงบ้างครับเลี้ยงหมู
ก็โอเคครับก็ช่วงนี้ราคาหมูก็ดีครับ
เพิ่งจะดีช่วงนี้ไหม
ก็มันเป็นบางปีครับปีเป็นบางช่วงด้วยแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าจะราคาหมูก็โอเคครับใช้ได้
เป็นบางช่วง โอเคเพราะว่าเกษตรกรเลี้ยงน้อยลงไหม
ก็ น้อยลงครับ เพราะว่าโดนพิษหมูช่วงราคาถูก
ก่อนหน้านี้
ครับราคาถูก
ก็โดนราคามาก็
ครับก็เลิกครับก็เลิกกันไปเยอะ
เจ็บตัวกัน ก็เลยตอนนี้ก็เลยถือว่าตลาดมันมีความต้องการมากอยู่
ก็ถือว่า ครับหมูครับเพราะมีโรค เข้ามาด้วยยังไง
ตอนนี้ก็ถือว่าราคาก็กลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ดีครับดี
พี่เดชา ทำหมูมาก่อนแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องการเลี้ยงหมูมาก่อน
ครับตั้งแต่สมัยเด็กๆครับ ครอบครัวเขาทำมาตั้งแต่เด็กแล้วก็มาหยุดไปพักหนึ่งแล้วเพิ่งมาทำอีกพักหนึ่ง
เห็นบอกว่า หลังจากนั้นพี่เดชาก็มาศึกษาเรื่องของการเลี้ยงแพะ
ครับผม
เราคิดยังไงถึงมาสนใจเลี้ยงแพะ
ว่าเรื่องต้นทุนเรื่องอาหารมันจะถูกกว่าหมูเยอะเลย
ได้ศึกษาในส่วนนี้แล้วว่ามัน
ครับแล้วราคาก็ถือว่าโอเค
แล้วทีนี้ในส่วนอาหารนี่ที่เรามองว่าแพะมันกินน้อยหรืออะไรไง
กินน้อยแล้วต้นทุนอาหารมันกินพวกใบไม้กินหญ้ากินอะไรได้หมูนี่ถ้าต้องหัวอาหารอย่างเดียว
อาหารอย่างเดียว
ราคา มันสูง
ต้นทุนในการเลี้ยงก็สูง
สูงครับต้นทุนการเลี้ยงสูง
แพะนี่เขากินอะไรได้บ้างตัวใบไม้ที่
ผมว่าเกือบทุกชนิดนะครับ
ก็ลองศึกษาดูใช่ไหม
ครับผม
ก็น่าจะกินง่ายอยู่ง่ายดี
ครับ ของผมก็ใบสะเดามันก็กินลิ้นจี่มะปรางก็กิน
เออ
ใบสักก็ยังกินครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่เราก็ต้องศึกษารายละเอียดว่าอันไหนควรจะกินไม่ควรไม่กิน
ครับครับว่าอันไหนครับครับ
ศึกษาเลี้ยงแพะมากี่ปีครับพี่เดชา
ผมดู ศึกษาดูงานอยู่ประมาณปีหนึ่งผมเพิ่ง เลือกเลี้ยงมาเนี่ย
อืม
เลี้ยงมาก็ได้2-3 เดือนนี่ครับ
อืมเราเริ่มต้นตอนแรกเราเริ่มต้น ทำโรงเรือนก่อน
ครับทำโรงเรือนปลูกหญ้า
ปลูกหญ้า
ครับ
พี่เดชาได้มีแปลงปลูกหญ้าไหม
มีครับ
ปลูกหญ้านี้สำหรับเตรียมช่วงหน้าแล้งหรือไง
ปลูกไว้ ให้ไม่กินได้ตลอดนะฮะหน้าแล้ง
ก็คืออันนี้เป็นการคือคนที่จะคิดจะเลี้ยงแพะเนี่ยต้องเตรียมแปลงหญ้าก่อนไหม
ครับ ครับครับครับมันจะมีปัญหาเยอะหน้าแล้ง หน้าฝน
หาใบไม้ไม่มี
ครับครับ
ส่วนหญ้าหมากอะไรนี่พี่เดชาได้ทำไหม
หมักครับผมหมักไว้10 กว่าถังเดี๋ยวนี้หมักไว้เต็มหมดแล้วก็ให้กินสลับกันระหว่างหญ้าสดกับหญ้าหมัก
อ๋อ
อาทิตย์ละ
คือหมายความว่าหญ้าหมักนี่มันก็ช่วยได้
ครับ
ช่วยลดต้นทุนได้
ครับ
ฟาร์มที่เป็น อ่า กลุ่มเราเนี่ยนะมีทั้งหมดกี่ฟาร์มนะครับพี่เดชา
10 ฟาร์มครับ
10 ฟาร์มเนาะ
ครับผม
รักแพะเอราวัณ
เอราวัณครับ
สมาชิกทั้งหมด
10 คนครับ
10 ฟาร์มเลยตอนนี้เลี้ยงหมดทุกคนหรือยัง
ครับ 10 ฟาร์ม หมดแล้วครับ
เลี้ยงหมดเลยนะ
แพะจะเข้ามาพร้อมกันหมดเลย
พร้อมกันหมดเลยเฉพาะกลุ่มเรานี่นะเป็นกลุ่มที่ว่าแข็งแรงเลยล่ะใช่ไหมตอนนี้
ครับผม รักแพะ ก็ถือว่าแข็งแรงครับ
กลุ่มย่อยกลุ่มปีกย่อยที่รองจากกลุ่มของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นไหม
ผม คิดว่าน่าจะเกิดนะผมว่าเขากำลังรอดูว่าพวกที่เลี้ยงก่อนมันจะไปกันรอดหรือเปล่าแต่ผมพยายามให้มันดีที่สุดอ่ะผมจะพยายามดึงเกษตรกร เข้ามาร่วมให้เยอะที่สุดครับ
ร่วมกลุ่มกันกลุ่ม รักแพะเอราวัณนี่อาจจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้น
เอราวัณ ครับ
ในอนาคตก็ว่ากันไปเนาะ
ครับ ครับ
ส่วนของต้นทุนเราก็เห็นชัดเจนว่าการเลี้ยงแพะนี่มันต้นทุนต่ำยังไงพี่เดชา
หนึ่งเลี้ยงอาหารแพะ
เรื่องอาหารที่เราหาได้จากธรรมชาติ
หาได้จากธรรมชาติ แล้วเราสามารถทำเองได้
ป ลูกเองได้
ปลูกเองได้
ครับวิธีการหมักอาหารหมักไอ้หญ้านี่ขั้นตอนให้พี่เดชาเล่าคร่าวๆให้ฟังหน่อยว่าขั้นตอนทำไง เราไปตัดหญ้ามาก่อน
ตัดหญ้า
หญ้านี่ควรเป็นหญ้าอะไร
เนเปียแล้วก็พวกหญ้าหวานพวก นี้ก็ทำได้ครับ
อิสราเอลอะไรพวกนี้ได้เนาะ
ครับ
แล้วก็มาอะไรทำอะไรต่อขั้นตอน
มาสับ
สับใส่เครื่อง
เครื่องสับหญ้าสับอะไร
ครับ
แล้วก็หมัก เอาลงผมหมักใส่ถัง
อืม
120 ลิตร130 ลิตร
อืม
ถ้าจะดีก็พวกกากน้ำตาลใส่นิดหน่อยก็ได้เพื่อให้มีกลิ่น
ส่วนหมักเนี่ยเราตัดหญ้าเสร็จได้เราก่อนที่จะสับหญ้านี่เราได้ผึ่งหญ้าอะไรไหม
ผึ่งฮะต้องเอาหญ้าให้แห้งถ้าหญ้าเปียกมัน โอกาสจะเน่าจะเสียเยอะ
หมายความว่าให้แห้งก่อน
ครับให้มันมาหนักให้มันมา
ให้เหี่ยวนิดหนึ่งก่อน แล้วทีนี้เราก็สับเสร็จแล้วก็เอายัดใส่ในถังเต็มแน่นมากมากไหม
ครับ แน่นให้แน่นที่สุดอย่าให้มีอากาศเข้าได้ครับยัดเต็มถังเลยแน่นเลย
เต็มถังเลย
ครับ
ให้แน่นเลยใช่ไหม
ครับ
จากนั้นเรามีส่วนผสมยังไงบ้างครับพี่เดชา
ผมก็ส่วนมากผมถ้านี้ผมก็จะเอาพวก กากน้ำตาลใส่นิดหน่อยเพื่อให้มีกลิ่น
สมมติว่าถังหนึ่งนี่มันปริมาณกี่ลิตรนะถังเขียวเนี่ย
ที่ผมหมักอยู่นี้ถัง120 ลิตรกับ130 ลิตร
ถัง120ลิตรก็คือถังสีฟ้า
ครับ
เล็กนี่ไหม
ครับสีฟ้าเล็กที่มี
ใส่หญ้าเข้าไปเต็มเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราเอาปริมาณของอะไรใส่เข้าไปบ้างมีอะไรบ้าง
ครับ ก็พวกกากน้ำตาลนะครับ
กากน้ำตาลเราใช้เยอะไหม
ไม่เยอะฮะใช้นิดเดียวพอให้มัน
ประมาณเท่าไหร่ประมาณปลากระป๋องหนึ่งไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหมใส่เทราดเลย
ครับ ครับเทกลางแล้วก็เอามาเทข้างบนด้วย
แล้วทีนี้ อะไรอีกขั้นตอนไอ้ตัวที่สองก็คือ
ถ้าจะดีก็ใส่พวกเกลือแกงก็ได้ครับแต่ผมที่ฟาร์มผมยังไม่ใส่ครับ
ของเราไม่ใส่ฟาร์มเราแต่ว่าตามหลักการแล้วเราต้องใส่ไหม
ครับผมครับ ใส่ครับใส่ก็ได้ครับ
เกลือเป็นเกลือแกงหรือเกลือเม็ด
เกลือ
ใหญ่เม็ดเล็ก
เม็ดใหญ่ครับ
เม็ดใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เราใส่ปริมาณเท่าไหร่
ก็สักกำมือก็ได้ฮะ
กำมือใช่ไหม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นใส่อะไรอีก
ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ก็ปิดฝาเลยครับแค่นี้
ปิดฝาเลย
ครับปิดฝาให้แน่น
กี่วันทีนี้
ดีที่สุดก็ประมาณสัก2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์จะดีที่สุดครับถ้า7 วันก็กินได้แล้ว
โอ้กินได้ตั้งแต่7 วันแล้ว
ครับผม
แต่3 สัปดาห์เนี่ย
จะดี
รสชาติมันจะดีขึ้น
ครับครับ
แล้วทีนี้ในส่วนนี้แพะจะสามารถกินได้ปริมาณเท่าไหร่ต่อตัว
มันก็กิน ก็ ช่วงนี้ผมยังไม่ ได้ดูขนาดนั้นครับผมก็ให้มันดูตามปริมาณอาหาร
ก็กินเท่าที่เขากินหมดก็พอ
ครับผม
ถังที่ว่านี่มันใบเท่าไหร่นะพี่เดชาถัง120 ลิตรที่ว่านี่
ถัง120 ลิตรมัน
ไปซื้อมาจากไหน
นี่ผมเอามาจาก ฟาร์มที่ชุมแพ
ที่ชุมแพ
ครับ
มันใบละถูกกว่าใช่ไหม
ถูกกว่ามันอยู่ตก350แต่แถวบ้านเราก็400
ถ้า
กว่าบาทครับ
400 กว่าบาทแล้วทีนี้ไอ้ถังที่ว่าเนี่ยมันอากาศมันเข้าไม่ได้เลยเหรอเวลาเราปิดอะ
ไม่ได้ครับเพราะว่ามีซีลขอบ
ซีลยางเหรอ
ฝาครับมีฝาด้วยแล้วก็มี
อ๋อมียางมีตัวล็อกด้วย
ตัวล็อก ครับเดี๋ยวผมหมักยกไปดูก็ได้
ก็คือในส่วนนี้ก็คือ เราสามารถทำเป็นต้นทุนกักเก็บอาหารได้ระยะยาว
ในระยะยาวครับ
ทีนี้หลังจาก3 สัปดาห์ไปแล้วเนี่ยมันเก็บได้นานไหมไอ้ที่ว่าหมักเนี่ย
ถ้าเราไม่เปิดถังมันก็เก็บได้นานครับ
นานมาเป็นกี่เดือน
5-6 เดือนได้ครับ
ได้เลยเหรอ
ครับ
นั่นหมายความว่าเราทำก่อนหน้าที่จะช่วงหน้าฝนเนี่ยเราสามารถให้ผ่านหน้าฝนได้เลย
ครับแต่หญ้าต้องให้มัน แห้งอย่าเอาหญ้าเปียกมาหมักถ้าหญ้าเปียกหมักก็มีโอกาสที่จะ
แสดงว่าหญ้าก่อนจะสับนี้เราต้องผึ่งแดดหน่อยนึง
เน่าได้ ครับดีที่สุดคือผึ่งแดด
แต่บางทีถ้าหญ้าสดมากก็จะมีน้ำอยู่ข้างในอีก
ครับครับ
น้ำอยู่ข้างในนิดหนึ่งได้ไหม
ก็ดีที่สุดคือผึ่งไว้ให้มันหมาดๆดีที่สุดแล้วครับ เพราะเราต้องป้องกันไว้มันจะเสียมันจะเกิดอาการเน่าขึ้นมา
แต่ถ้ามันมีน้ำในใบมากมันก็อาจจะเน่าได้
ครับ
มันมีอะไรพิเศษนอกเหนือจาก2ตัวนี้ไหมที่ผสมนะครับพี่เดชะ
ตัวนี้ผมก็ยังไม่ลองนะนี่ผมเพิ่งลองหมักได้แค่นี้
ก็มันจะน่าจะมีรสชาติที่ดีให้สำหรับแพะชอบใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้เราให้วัวได้ไหมพวกหมัก
ได้ครับ ได้ครับหญ้าหมักให้พวกสัตว์อะไรได้
พี่เดชามองว่าต้นทุนอาหารมันเป็นยังไงหมายถึงแพะนี่กับหมูอะไรที่ว่า
คือหมูนี่ 50-60% มันขึ้นอยู่ที่ อาหาร
มันเป็นค่าใช้จ่ายก็ว่าได้ในส่วนนี้ 50-60% เลยส่วนแพะจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ครับ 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 แพะนี่ผมว่าไม่ถึง 20% เลยครับเพราะว่าถ้าเราปลูกเตรียมหญ้าเตรียมอะไรไว้เองนะ
คือมันเป็นอาหารที่หาได้เอง
ครับผม
มันไม่ต้องซื้อแต่ถ้าเป็นหมูนี่เราต้องซื้ออย่างเดียว
ครับ ต้องซื้ออย่างเดียวทั้งรำทั้งพวกหัวอาหารเม็ดพวกอะไรเนี่ย
และเราก็ไม่ได้พร้อมที่จะผลิตลำได้เองด้วยเนาะ
ครับ
ส่วนหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นว่ามีต้นทุนที่ต่างกัน
ต่างกันเยอะเลยครับ
บางทีตอนนี้เกษตรกรที่เลี้ยงหมูอยู่
กลับมาเลี้ยงแพะ
อยากจะมาเลี้ยงแพะแต่ว่ายังกำลังตัดสินใจอยู่
ครับ
ว่าแพะเนี่ยมันเลี้ยงยากจริงไหมมันเลี้ยงง่ายจริงไหม มันขยายพันธุ์ยังไงอะไรยังไงบางทีเกษตรกรกำลังจะ พิจารณาว่าจะมาเลี้ยงแพะเนี่ย พี่เดชาจะแนะนำเขาว่ายังไง
ผมว่ามันก็ดีนะกลับมาก็เห็นหลายเจ้าเหมือนกันที่เลี้ยงหมูแล้วทำเอาเล้าหมูทำเป็นคอกแพะหมดก็มีหลายเจ้าเหมือนกันที่ผมดูมา
ก็ยังทำควบคู่กันไปด้วยก็ได้แต่ส่วนหนึ่งก็ถ้ามันมีต้นทุนที่สูงมากหรือราคาไม่ดีมากเราก็คงไม่ไหว
ก็ได้ครับ ครับ
เราก็ต้องกลับมาเลี้ยงแพะใช่ไหม
ครับ
นอกเหนือจากแพะที่พี่เดชาศึกษาอยู่ตอนนี้มีอะไรที่จะเลี้ยงเสริมจากแพะมีไหม
ผมก็ยังมองอยู่ครับว่าจะหาตัวไหนมาอีกที่มันทำแล้วให้เราอยู่ ได้อยู่ในบริเวณที่เรา อยู่ด้วยกัน
สามารถอยู่ในบริเวณคอกหมู
ครับที่เราสามารถบริหารดูแลไม่ต้องวิ่งไปหลายที่
คอกแพะได้ ก็เราพยายามมีอะไรให้เราต้องอยู่บ้านเนาะให้อยู่ใกล้ชิดฟาร์มเนาะ
ครับ
ส่วนฟางก็จำเป็นเหมือนกัน
ครับจำเป็นครับ
อย่างตรงนี้ก็จำเป็นพี่เดชาเนี่ยดูนะ
ครับ ก็
ยังไอ้พวกนี้ก็ อันนี้เราให้ประจำอยู่แล้วใช่ไหม
ครับเป็นให้ประจำให้สำหรับมันเคี้ยวเอื้อมเคี้ยวกินอะไร ได้สบายพวกนี้
ส่วนหญ้าตรงนี้พี่เดชาให้อันนี้เป็นหญ้าสับหรือหญ้าอะไรนี่
หญ้าสับครับเป็นหญ้าสด อันนี้หญ้ามันจะแก่เกินไปอันนี้มันเป็น เนเปียจักรพรรดิ
โอ้นี่เป็นจักรพรรดิอันนี้เป็นหญ้าที่เราปลูกเองไหมหรือว่าเราหาจากตามธรรมชาติ
นี่หญ้าปลูกเองครับ
นี่ครับ คือจริงๆแล้วหญ้ามันก็แข็งอยู่นะพี่เดชานะ
แข็งแข็งฮะอันนี้มันหญ้ามันแก่แล้วฮะ
โอ้มันแก่แล้ว
ครับหญ้ามันแก่ปกติถ้าหญ้าจะ โปรตีนสูงที่สุดก็อยู่ประมาณ45 วันนะโปรตีนจะดี
หมายถึงว่าอายุของหญ้าเนี่ย
อายุของ ครับ
จะอยู่ที่ 45 วันมันจะนิ่มดี
ครับแล้วให้โปรตีน
โปรตีนก็เต็มที่กว่า
ก็สูงถ้าแย่แก่ขึ้นไปโปรตีนก็จะลดลงมาเรื่อยๆครับ
อันนี้ อ๋อถ้าหญ้ามันเกินนั้นก็โปรตีนก็จะ
ลดลงมา
ลดลง
ครับ
แล้วก็จะกินหญ้ามันจะกินยากด้วย
ครับมันแข็ง
มันจะแข็งด้วยเนาะ
ครับ
พี่เดชามาเลี้ยง แพะเนี่ยใช้เวลายังไม่ได้นานเท่าไหร่
ผม3 เดือนครับผมเพิ่งเอาแพะมาลงช่วง
3เดือน
กันยา เดือนกันยาไปปลายกันยาเอาแพะมาลง
ก่อนหน้านี้ก็ศึกษามาเป็นปีเหมือนกัน
ครับ ศึกษาไปอบรมไป สัมมนาการเลี้ยงแพะเชิงพาณิชย์ทุกอย่างที่
ก็ศึกษา
มีครับที่มี
การเลี้ยงมา
ครับที่มีการอบรม
ศึกษาเรื่องของการเลี้ยงอบรม
ครับ
ก็มองว่ามันเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งที่อาจจะทำรายได้ให้เกษตรกรได้เนาะ
ครับผมก็ว่างั้นนะ
แล้วก็ขั้นตอนหรือว่าวิธีการดูแลศึกษาก็ มองแล้วก็ดูเหมือนไม่ยากไหม
ไม่ยากครับ
พี่เดชา ไม่ได้ส่งกลิ่นรบกวนไม่ได้ส่งอะไรเสียงร้องอะไรรบกวนก็ไม่มี
ครับถ้ามันอิ่มมันไม่รบกวนอะไรฮะ
การดูแลจัดการโรงเรือนก็คือเขาก็อยู่ไม่ได้อยู่ในที่อับชื้นมากเนาะ
ครับครับ
ของเรานี่เราเริ่มต้นพี่เดชาเลี้ยงนี่ตัวเมียทั้งหมดกี่ตัวนะตอนนี้
20 ตัวครับ
20 ตัว
ครับ
เราได้มาในลักษณะว่าเราทับมาแล้ว
แพะท้องมาแล้วครับ
ท้องมานี่เป็นท้องสองหรือท้องอะไรยังไงท้องแรก
ท้องแรกกับท้องสองท้องสามแล้วแต่
สลับกันมา
ครับผม
ปนกันมา
ครับ
20 ตัว
20 ตัว
พ่อพันธุ์เราก็ได้มาพร้อมกันเลย
ได้มาตัวหนึ่งครับพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
เห็นบอกว่ากลุ่มเราอาจจะมีการสลับพ่อพันธุ์อะไรยังไงกันด้วย
คือ ถ้าแพะ จะไม่ให้ทับพ่อทับลูกเพราะว่ามันเลือดมันชิดมันการเจริญเติบโตโรคพวกอะไรมันจะ
ครับ ไม่ดี
ไม่ดีครับ
ในส่วนพ่อพันธุ์ในกลุ่มเราก็ดูแลตอนนี้เรากลุ่มเรา10 คนนี่เราช่วยเหลือกันยังไงบ้างครับพี่เดชา
ก็ใครมีปัญหาอะไรก็ ช่วยกันแชร์ปรึกษากันแล้วก็วิ่งดูแลกันว่าฟาร์มไหนมีปัญหาก็วิ่งเข้าไปช่วยกันนะ
กลุ่มของเรานี่มีกลุ่มไลน์ไหมครับพี่เดชา
มีครับมีกลุ่มไลน์ครับ
กลุ่มไลน์เฉพาะกลุ่มรักแพะนี่นะ
กลุ่ม ครับกลุ่มรักแพะเอราวัณ
ไม่ใช่แพะแก่นะ
ไม่ใช่แพะแกะครับ
คนละกลุ่มกัน
คนละกลุ่มกันครับ
อ๋อคนละกลุ่มกันเนาะ อันนี้ เกษตรกรที่เริ่มจะมาศึกษา พี่เดชาจะแนะนำเกษตรกรที่สนใจจะเลี้ยงแพะยังไง
ผมก็ ว่ามันก็เป็น สัตว์เศรษฐกิจที่ มีแนวโน้มที่จะดีครับน่าจะ
ในอนาคต
ในอนาคตครับ
ก็น่าจะไปในทิศทางที่ดี
ครับครับก็
ก็
ใครสนใจ
ให้เกษตร
ก็น่าจะสมควรเลี้ยงครับผมก็แนะนำให้หลายคน
ตอนนี้
ครับ
แต่บางทีเกษตรกรยังไม่ได้ศึกษา
ครับคือเขา
ยังไม่ได้เข้าสู่แหล่งที่จะต้องศึกษาได้มีข้อมูลดีๆเนาะ
ครับ
บางทีก็ยังไม่ได้ตัดสินใจจะเลี้ยงเนาะ
ครับ
พี่เดชาเนาะ ส่วนการดูแลเรื่องสุขภาพแพะนี่พี่เดชาเตรียมตัวยังไง
ก็ดู ผมดูทุกวันครับวันต่อวันเลยผมดูอาการครับ
มันต่อวัน สังเกตเราจะสังเกตเขาได้ช่วงไหนดี
สังเกต ดูช่วงเช้าช่วงเย็น
ช่วงเช้า
ครับเพราะว่ามันซึมไหมมีอาการมี ดูช่วงเช้าช่วงเย็นว่ะแพะ
สังเกตใช่ไหม
ครับสังเกตอะไรสังเกตเพราะผมก็ เพิ่งเลี้ยงผมก็ต้องหมั่นสังเกตดูเอา
เพราะว่าเขาบอกว่าบางทีมันแสดงอาการแล้วมันเร็วใช่ไหม
ฉับพลันด้วยพวกนี้ ครับครับ
เร็วต่ออาการป่วยอาการยังไง พี่เดชาเห็นบอกว่าฟาร์มเราก็ต้องการดูแลความสะอาดเป็นหลักก่อน
ครับของผมจะเน้นเรื่อง
ความสะอาดเลย
สะอาดครับ
ฟาร์มเราสะอาดอยู่แล้วนะครับ
การเลี้ยงก็ หนึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีสอง <coughs> ดูแลสภาพแวดล้อมให้ดีแล้วก็เรื่องอาหาร
ครับ อาหาร
ครับแค่นี้ก็อยู่แล้วครับฟาร์ม
พี่เดชาให้อาหาร ตอนเช้านี่ให้กี่โมง
เช้าก็สายๆหน่อยครับสัก4 โมง 3-4 โมงเช้านี่ครับ
ค่อยให้ใช่ไหม
ครับ
รอบแรกเลยก็เราให้อาหารคนหรืออะไร
ทั้งหญ้าทั้งอาหารข้น
หญ้า
ให้พร้อมกันเลยครับผม
ให้พร้อมกันเลยเหรอ
ครับ
อันนี้เขาก็กินอันนี้เขากินไปเรื่อยๆใช่ไหมส่วนใหญ่เขาก็
ครับกินไปเรื่อยๆครับมันเหลือเขาก็กินไปเรื่อยๆ แพะมันสัตว์ที่กินไปเรื่อยๆไม่ได้กิน
ไม่ได้เร่งอะไรมากมายเนาะ
ไม่ได้เร่งครับ
ส่วนฟางเขาก็สลับกันกินของเขาเอง
ครับ
อาหารข้นพี่เดชาให้อะไรบ้าง
ผมจะซื้ออาหารถุงมาให้ฮะ
คงเป็น
โปรตีน20
โปรตีน20ใช่ไหม
ครับ
โปรตีนเขาส่วนใหญ่เขาเวลาเราเลือกอาหารข้นเราก็จะเลือกที่โปรตีนก่อนใช่ไหม
โปรตีนสูงก็ ดีฮะ
ก็ค่อยดูกันไปใช่ไหมมี
ครับ อนาคตผมว่าจะทำ ผสมอาหาร
พี่เดชาจะทำอะไรนะ
เอง ผสมอาหาร
หมายถึงว่าจะทำอาหารเม็ดเหรอทำอาหารข้น
ครับ ครับทำอาหารคนจะผสมเองต้องผมก็ยังไม่ได้ศึกษาตรงนี้กำลัง
ก็กำลังจะเตรียมสูตร
ครับ ครับ
ทำผลิตเป็นอาหารข้นออกมาให้เกษตรกรให้เพื่อนๆเราให้ในกลุ่มเราได้ใช้
ครับ ครับให้ในกลุ่ม ครับ ครับ
ให้มีการลดต้นทุนได้มากยิ่งขึ้นอีก
ครับ
นะครับเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยครับวันนี้ ขอบ
บ้านเอราวัณหมู่ที่10ตำบลผาอินแปงอำเภอเอราวัณ จังหวัดเลยครับ
นะครับท่านที่สนใจ
สนใจก็
ข้อมูลโทรมาหาพี่เดชาได้
ครับ
ครับ
081 291 9442ครับ
มีสัญญาณไหมล่ะพี่เดชาแถวนี้
มีครับมีครับมี
มีนะ
ครับ
ก็พูดคุยกันได้เนาะ
ครับผม
ต่างอำเภอต่างจังหวัด ถ้ามาจากทางอุดรนี่มาถึงตรงไหนเลี้ยวตรงไหนพี่เดชาเข้ามาที่ฟาร์มเรา
ได้ครับ มาถึงสี่แยกไฟแดงเอราวัณมาจากอุดรก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยครับ
เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยประมาณกี่กิโลเข้ามานี่
ครับ ประมาณกิโลครึ่งไม่เกินนะครับ
ไม่เกินนี้เนาะ
ครับ
กิโลครึ่ง แล้วทีนี้ก็โทรหาพี่เดชาได้
ได้ครับได้ตลอดเลยครับ
นะครับในส่วนนี้เนาะ
ครับ
ฟาร์มเราก็เป็นฟาร์มมาตรฐานอีกฟาร์มหนึ่งแล้วก็กำลังศึกษาพี่เดชาจะทำเป็นศูนย์ผลิตอาหารข้นอาหารเม็ด
ครับ
เครื่องมันแพงไหมพี่เดชา
เครื่องเราก็ดู ก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับซื้อเครื่องเก่ามาปรับปรุงมา
อ๋อปรับปรุง
ครับ
มาดูแลเอาเองเนาะ
มาดูครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับข้อมูลครับขอบคุณครับพี่เดชาครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
เดชาฟาร์มนะครับบ้านเอราวัณตำบลผาอินแปลง จังหวัดเลยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการเยี่ยมชมนะครับ
แหมไม่เอาลูก
พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ